สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ บทความวันนี้ขอนำเสนอวิธีการฝึกความสม่ำเสมอในตัวเองเพื่อการพัฒนา ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ คุณอาจจะมุ่งมั่นตั้งเป้าหมายไว้ในชีวิตว่า ต่อไปนี้เราจะให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วนะ เราจะเริ่มต้นพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราอยากจะพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือ แบบนี้แค่คิดดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ แต่อย่าให้มีแต่ความคิดนะ ต้องลงมือทำด้วยถึงจะประสบความสำเร็จ และเมื่อคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นในการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เป็นคนที่เป็นผู้ที่รักการอ่านนะครับ ก็จงเริ่มต้นทำอย่างสม่ำเสมอ การอ่านเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนครับ เพราะการอ่านหนังสือช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดได้ อีกทั้งยังได้รับความรู้หรือแง่มุมดีๆ แนวคิดดีๆ จากสิ่งที่เราได้อ่าน ยิ่งเราอ่านมาก เราก็ยิ่งมีความรู้มาก แม้ทุกการเริ่มต้นจะยากเสมอ แต่หากเราหมั่นฝึกฝนบังคับตนเองในการอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอแล้ว ก็จะทำให้การอ่านหนังสือนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราได้ เทคนิคเพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้คุณเป็นผู้รอบรู้จากการเป็นนักอ่านได้ไม่ยากครับ ยกตัวอย่างข้อที่ 2 อยากจะพัฒนาตัวเองโดยการวางเป้าหมายในชีวิตเช่น ฉันจะผอมให้ได้ภายใน 3 เดือน ฉันจะมีสุขภาพดีให้ได้ภายใน 6 เดือน เวลาเราตั้งเป้าเราจะมีความชัดเจนแล้วครับว่าภายใน 3 เดือนหรือ 6 เดือนนี้ เราอยากจะลดความอ้วนและมีสุขภาพดี เมื่อความชัดเจนเราได้กำหนดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะวางแผนนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะลดความอ้วนได้ ทำยังไงเราถึงจะมีสุขภาพดีได้ เราอาจจะวางแผนในเรื่องของการกิน อาจจะวางแผนในเรื่องของช่วงเวลาหรือวันที่เราจะออกกำลังกาย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาที่เราทำไปเรื่อยๆนะครับ หากไม่สม่ำเสมอเนี่ย เป้าหมายที่วางไว้อาจจะไม่สำเร็จ ใน 1 เดือนอาจจะลดความอ้วนไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราไม่ได้ควบคุมอาหารตามที่เราได้กำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็เป็นอีกเคสตัวอย่างหนึ่งในเรื่องของความสม่ำเสมอได้เช่นกัน หรือต่อมาครับ อยากมองเห็นเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน วิธีนี้คุณก็ควรเริ่มต้นฝึกการวางแผนชีวิตด้วยตนเองก่อนในเบื้องต้นนะครับ ก็อาจจะเป็นการวางโครงร่างและกำหนดเป้าหมาย กำหนดวัตถุประสงค์ที่จะทำขึ้นมาก่อน วิธีนี้อาจดูยากนะครับ แต่ก็แนะนำว่าก็ลองทำดูนะครับ ทุกอย่างต้องทดลองดู เชื่อว่า สิ่งที่คุณทำเป็นโครงร่างเล็กๆขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลสู่การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ส่งผลต่อให้ไปสู่อีกความสำเร็จในชีวิตก็ได้นะครับ หากชีวิตคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว วัตถุประสงค์ชัดเจนแล้ว เชื่อว่าคุณจะเห็นได้ไม่ยากว่าชีวิตคุณต้องการอะไร และต้องทำยังไง แต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าสิ่งที่กำลังทำถูกหรือผิดมากน้อยแค่ไหนนั้นนะครับ คำตอบนั้นหาได้จากสิ่งที่คุณทำ ซึ่งถ้าวันนี้ยังไม่ทราบ แสดงว่าคุณยังไม่ได้ลงมือทำ แล้วก็ทำอย่างจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้จงเริ่มและทำมันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่วางไว้ ต่อมาครับ ถ้าวันนี้เราจะฝึกฝนให้ตัวเองเป็นคนคิดบวกตลอดเวลาล่ะ สามารถทำได้ไหม การฝึกกระบวนการคิดของคนเรา ด้วยการคิดบวกตลอดเวลานั้น ผมเชื่อว่าเป็นกระบวนการคิดที่ดี และสามารถฝึกฝนกันได้ครับ หากถามว่าแล้วทำไมเราต้องคิดบวก ทำไมต้องฝึกคิดบวกด้วย ผมก็ขอตอบว่า ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณควรมองโลกในแง่ดีครับ นั่นคือการฝึกให้เป็นคนคิดบวก เช่น สมมติเราไปร้านอาหารนะครับ มีพนักงานยกน้ำดื่มมาให้เรา 1 แก้วนะครับ คนที่คิดบวกจะมองว่าน้ำที่ยกมานั้นดูใสสะอาด น่าทานจังเลยแทนที่เราจะไปเพ่งกับแก้วน้ำที่ยกมาเหมือนจับผิดว่าเอ๊ะน้ำที่ยกมาเนี่ยสะอาดไหมกินได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ ผมเข้าใจดีครับว่าสิ่งรอบตัวเราปัจจุบันมีสถานการณ์ต่างๆรอบตัวที่ไม่เป็นปกติสุขสักเท่าไหร่ ตั้งแต่ในเรื่องของสังคม การเมืองวัฒนธรรม หรือการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆ รวมถึงในเรื่องของข่าวสารข้อมูลในปัจจุบันก็มีการสื่อสารที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และก็ยากมากที่จะแก้ไขข้อมูลถ้าการสื่อสารออกไปในโลกออนไลน์ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางครั้งในเรื่องของการที่จะดึงกลับมาแก้ไขนั้น ก็อาจจะทำได้ยากนะครับ ดังนั้นการที่เราฝึกเป็นคนคิดบวกไว้อย่างสม่ำเสมอ ย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเราเนาะส่งผลดีต่อตัวเราเอง ส่งผลดีต่อคนใกล้ตัวเราครับ ก็ทดลองหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ในเรื่องของการมีความคิดในเชิงบวกนะครับ positive thinking ลองคิดบวกอยู่บ่อยๆ คิดบวกอยู่สม่ำเสมอนะครับ เป็นการฝึกเป็นการทดลองก็ได้ครับ เชื่อว่าในอนาคตถ้าทำได้แล้ว คุณก็จะมีความสุขครับ และสุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเริ่มต้น เพราะทุกการเริ่มต้นนั้นยากเสมอครับ แต่ถ้าไม่เริ่มต้นก็เท่ากับไม่ได้ทำอะไรเลย และทุกการเริ่มต้น สิ่งสำคัญให้ลองเริ่มที่ตัวคุณเองก่อน การเริ่มต้นทำสิ่งที่ดีไม่ต้องรอเวลา และไม่ต้องรอสถานที่ใดๆ เริ่มที่ไหนก็ได้ และจงทำอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ บทความวันนี้ขอนำเสนอวิธีการฝึกความสม่ำเสมอในตัวเองเพื่อการพัฒนา ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ คุณอาจจะมุ่งมั่นตั้งเป้าหมายไว้ในชีวิตว่า ต่อไปนี้เราจะให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วนะ เราจะเริ่มต้นพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราอยากจะพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือ แบบนี้แค่คิดดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ แต่อย่าให้มีแต่ความคิดนะ ต้องลงมือทำด้วยถึงจะประสบความสำเร็จ และเมื่อคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นในการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เป็นคนที่เป็นผู้ที่รักการอ่านนะครับ ก็จงเริ่มต้นทำอย่างสม่ำเสมอ การอ่านเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนครับ เพราะการอ่านหนังสือช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดได้ อีกทั้งยังได้รับความรู้หรือแง่มุมดีๆ แนวคิดดีๆ จากสิ่งที่เราได้อ่าน ยิ่งเราอ่านมาก เราก็ยิ่งมีความรู้มาก แม้ทุกการเริ่มต้นจะยากเสมอ แต่หากเราหมั่นฝึกฝนบังคับตนเองในการอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอแล้ว ก็จะทำให้การอ่านหนังสือนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราได้ เทคนิคเพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้คุณเป็นผู้รอบรู้จากการเป็นนักอ่านได้ไม่ยากครับ ยกตัวอย่างข้อที่ 2 อยากจะพัฒนาตัวเองโดยการวางเป้าหมายในชีวิตเช่น ฉันจะผอมให้ได้ภายใน 3 เดือน ฉันจะมีสุขภาพดีให้ได้ภายใน 6 เดือน เวลาเราตั้งเป้าเราจะมีความชัดเจนแล้วครับว่าภายใน 3 เดือนหรือ 6 เดือนนี้ เราอยากจะลดความอ้วนและมีสุขภาพดี เมื่อความชัดเจนเราได้กำหนดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะวางแผนนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะลดความอ้วนได้ ทำยังไงเราถึงจะมีสุขภาพดีได้ เราอาจจะวางแผนในเรื่องของการกิน อาจจะวางแผนในเรื่องของช่วงเวลาหรือวันที่เราจะออกกำลังกาย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาที่เราทำไปเรื่อยๆนะครับ หากไม่สม่ำเสมอเนี่ย เป้าหมายที่วางไว้อาจจะไม่สำเร็จ ใน 1 เดือนอาจจะลดความอ้วนไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราไม่ได้ควบคุมอาหารตามที่เราได้กำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็เป็นอีกเคสตัวอย่างหนึ่งในเรื่องของความสม่ำเสมอได้เช่นกัน หรือต่อมาครับ อยากมองเห็นเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน วิธีนี้คุณก็ควรเริ่มต้นฝึกการวางแผนชีวิตด้วยตนเองก่อนในเบื้องต้นนะครับ ก็อาจจะเป็นการวางโครงร่างและกำหนดเป้าหมาย กำหนดวัตถุประสงค์ที่จะทำขึ้นมาก่อน วิธีนี้อาจดูยากนะครับ แต่ก็แนะนำว่าก็ลองทำดูนะครับ ทุกอย่างต้องทดลองดู เชื่อว่า สิ่งที่คุณทำเป็นโครงร่างเล็กๆขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลสู่การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ส่งผลต่อให้ไปสู่อีกความสำเร็จในชีวิตก็ได้นะครับ หากชีวิตคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว วัตถุประสงค์ชัดเจนแล้ว เชื่อว่าคุณจะเห็นได้ไม่ยากว่าชีวิตคุณต้องการอะไร และต้องทำยังไง แต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าสิ่งที่กำลังทำถูกหรือผิดมากน้อยแค่ไหนนั้นนะครับ คำตอบนั้นหาได้จากสิ่งที่คุณทำ ซึ่งถ้าวันนี้ยังไม่ทราบ แสดงว่าคุณยังไม่ได้ลงมือทำ แล้วก็ทำอย่างจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้จงเริ่มและทำมันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่วางไว้ ต่อมาครับ ถ้าวันนี้เราจะฝึกฝนให้ตัวเองเป็นคนคิดบวกตลอดเวลาล่ะ สามารถทำได้ไหม การฝึกกระบวนการคิดของคนเรา ด้วยการคิดบวกตลอดเวลานั้น ผมเชื่อว่าเป็นกระบวนการคิดที่ดี และสามารถฝึกฝนกันได้ครับ หากถามว่าแล้วทำไมเราต้องคิดบวก ทำไมต้องฝึกคิดบวกด้วย ผมก็ขอตอบว่า ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณควรมองโลกในแง่ดีครับ นั่นคือการฝึกให้เป็นคนคิดบวก เช่น สมมติเราไปร้านอาหารนะครับ มีพนักงานยกน้ำดื่มมาให้เรา 1 แก้วนะครับ คนที่คิดบวกจะมองว่าน้ำที่ยกมานั้นดูใสสะอาด น่าทานจังเลยนะแทนที่เราจะไปเพ่งกับแก้วน้ำที่ยกมาเหมือนจับผิดว่าเอ๊ะน้ำที่ยกมาเนี่ยสะอาดไหมกินได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ ผมเข้าใจดีครับว่าสิ่งรอบตัวเราปัจจุบันมีสถานการณ์ต่างๆรอบตัวที่ไม่เป็นปกติสุขสักเท่าไหร่ ตั้งแต่ในเรื่องของสังคม การเมืองวัฒนธรรม หรือการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆ รวมถึงในเรื่องของข่าวสารข้อมูลในปัจจุบันก็มีการสื่อสารที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และก็ยากมากที่จะแก้ไขข้อมูลถ้าการสื่อสารออกไปในโลกออนไลน์ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางครั้งในเรื่องของการที่จะดึงกลับมาแก้ไขนั้น ก็อาจจะทำได้ยากนะครับ ดังนั้นการที่เราฝึกเป็นคนคิดบวกไว้อย่างสม่ำเสมอ ย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเราเนาะส่งผลดีต่อตัวเราเอง ส่งผลดีต่อคนใกล้ตัวเราครับ ก็ทดลองหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ในเรื่องของการมีความคิดในเชิงบวกนะครับ positive thinking ลองคิดบวกอยู่บ่อยๆ คิดบวกอยู่สม่ำเสมอนะครับ เป็นการฝึกเป็นการทดลองก็ได้ครับ เชื่อว่าในอนาคตถ้าทำได้แล้ว คุณก็จะมีความสุขครับ และสุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเริ่มต้น เพราะทุกการเริ่มต้นนั้นยากเสมอครับ แต่ถ้าไม่เริ่มต้นก็เท่ากับไม่ได้ทำอะไรเลย และทุกการเริ่มต้น สิ่งสำคัญให้ลองเริ่มที่ตัวคุณเองก่อน การเริ่มต้นทำสิ่งที่ดีไม่ต้องรอเวลา และไม่ต้องรอสถานที่ใดๆ เริ่มที่ไหนก็ได้ และจงทำอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ